หนูไม่เข้าใจว่าพูดภาษาไทยแล้วมันผิดตรงไหน ซึ่งการที่คนลาวจะพูดภาษาใดก็ตามแต่ มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอคะ แต่ตรงกันข้ามเลย ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่ไทยแล้วหนูก็แบบฝึกพูดภาษาไทย แล้วก็พูดในคลิปแทบทุกคลิปเลย แล้วก็มีดราม่าบ่อยมากกับการ
ล่าสุดน้องตุ๊กตาสาวลาวเรียนในประเทศไทย ออกมาตอบมนุษย์ถ้ำที่ชอบเข้าไปแซะว่าเป็นคนลาวนี่ดัดจริต พูดภาษาไทย ตอแหลพูดภาษาไทย ว่ากันไป สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ก่อนอื่นครับพี่น้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ทักทายถามไถ่เข้ามาว่าแม่เป็นจั่งใดครับ อาการแม่ดีขึ้นหรือยัง ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลที่อุบลราชธานี เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังย้อนหลังนะครับ ลองไปฟังคลิปน้องตุ๊กตาก่อนนะครับทุกท่าน ฝากกดแชร์คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ
หนูไม่เข้าใจว่าพูดภาษาไทยแล้วมันผิดตรงไหน ซึ่งการที่คนลาวจะพูดภาษาใดก็ตามแต่ มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอคะ แต่ตรงกันข้ามเลย ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่ไทยแล้วหนูก็แบบฝึกพูดภาษาไทย แล้วก็พูดในคลิปแทบทุกคลิปเลย แล้วก็มีดราม่าบ่อยมากกับการพูดภาษาไทย หนูเองอะเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบไม่ได้เคยเกลียดเรื่องภาษาเลย ไม่ว่าเราจะพูดภาษาไหนก็ตามแต่มันคือความสามารถของเรา แล้วอีกอย่างมาอยู่ที่ไทยก็ให้พูดภาษาไทย มันก็ปกติเปล่าคะ และแบบถึงแม้ว่าจะเป็นคนลาวและพูดภาษาไทย มันไม่ได้แปลว่าลืมชาติกำเนิดหรืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน คือเห็นพี่คนหนึ่งบอกว่าเป็นอะไรนักหนากับแค่พูดภาษาไทย ใช่ หนูก็เหมือนกัน หนูคิดเหมือนกันเลยว่าเป็นอะไรนักหนา หนูก็แค่พูดภาษาไทย มันเป็นการฝึกภาษาปะคะ หนูก็ฝึกเขียน หนูก็ฝึกอ่าน หนูก็ฝึกออกเสียง เวลาที่พี่ๆติชมมา หนูก็เอานำกลับมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาออกเสียงให้ถูกให้ชัด เวลาพูดจะได้แบบว่า professional มากขึ้น เวลาพรีเซนต์งานจะได้โอเค แล้วหนูก็ไม่เข้า
นี่แหละครับทุกท่าน น้องก็ยิ่งออกมาตอบแบบชัดเจน พูดภาษาไทย ป่านนี้มนุษย์ถ้ำในลาวก็คงจะดิ้น ชักดิ้นชักงอนะครับ อาจจะไม่พอใจมากขึ้น ประเด็นคือน้องเขานี่เรียนที่ประเทศไทย เขาก็ต้องอย่างที่เขาพูดนะครับ มันก็ต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะทำงานหรือคุยกับเพื่อนๆคนไทย และก็อยู่ในที่โรงเรียนเนี่ย เอาง่ายๆ อยู่ที่โรงเรียนมันก็มีคนหลายภาคเนาะ ทั้งภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน คนภาคกลาง สรุปก็คือต้องใช้ภาษากลาง เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองมากขึ้น บางทีมนุษย์ถ้ำใน สปป. ลาวก็ไม่เข้าใจนะ เห็นแต่คนพูดภาษาไทยก็ว่าคนจะลืมชาติลืมกำพืดอย่างเดียว ก็คล้ายๆกันนะครับ เอา เชื่อไหม ตอนที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ย อยู่เมืองไทยตอนที่ผมเป็นโปรโมเตอร์เนาะ จัดตะกร้อ วิจารณ์ตะกร้อ บรรยายกีฬาตะกร้อเนี่ย คนลาวน้อยมากนะครับที่จะรู้ ที่จะทราบว่าผมเป็นคนลาว แล้วก็คนไทยจำนวนไม่น้อย สายกีฬาไม่ใช่สายการเมืองนะ เขาไม่รู้ว่าผมเป็นคนลาวด้วยซ้ำนะ ถ้าผมไม่ออกมาเคลื่อนไหววิพากษ์วิจารณ์การเมืองและเปิดโตว่าเป็นคนลาวนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนไทยนะ เอาง่ายๆ ถ้าไม่ใช่คนไทยเนี่ย อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ใช้ภาษาไทยภาษากลางในการทำงานสื่อสาร ผมว่ามันถูกต้องนะ คือผมเข้าใจในความรู้สึกของมนุษย์ถ้ำใน สปป. ลาว คืออยากให้พูดภาษาลาว เอาง่ายๆ คือในใจก็คืออยากให้คนอีสาน ทั้งคนอีสาน 20 กว่าล้านคนเนี่ย คือใช้ภาษาอีสาน ภาษาลาวตลอดไปนั่นแหละ แต่เข้าใจไหมครับว่ามัน อย่าพยายามเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เขาจะบรรจุว่าภาษาลาวเป็นภาษากลาง เพราะว่าที่นี่คือแผ่นดินไทยนะครับ ที่นี่คือแผ่นดินไทย ถ้าเราไปใช้ภาษาลาวบ้านเฮาอยู่ในประเทศลาวเฮาเนี่ยโอเคนะครับ สำหรับคนไทยนะ ตามที่ผมอยู่ในกรุงเทพมา 19 ปี เรียนในประเทศไทย ทำงานที่เมืองไทย ใช้ภาษาไทยมาโดยตลอด สำหรับคนไทยผมมอง เขามองว่าภาษาอีสาน ภาษาเหนือ ภาษาใต้คือภาษาถิ่น คือภาษาถิ่น ภาษากรุงเทพคือภาษากลาง อันนี้คือสำหรับมุมมองคนไทยนะ คือพวกมนุษย์ถ้ำนะ ถ้าเราไปเถียงก็จะบอกว่า โอ้ย คนอยู่ในประเทศไทยนี่เว้าภาษาลาวเกือบ 40 ล้านคน สิแนวใดก็ซ่าง จะยังไงก็ช่าง ภาษากลางก็คือภาษากรุงเทพ เขายึดเป็นภาษากลาง ยังไงประเทศไทยก็ไม่บรรจุภาษาลาว หรือภาษาอีสานเป็นภาษากลางแน่นอนครับ เพราะว่าประเทศไทยมันมีหลายภูมิภาค คนเหนือ คนใต้ คนอีสาน รวมๆกัน เห็นไหมครับ มันก็เลยต้องใช้นะครับ ต้องใช้ภาษากลาง เหมือนผมเนี่ย คือเราเกิดเป็นคนลาวนะ เฮาเกิดเป็นคนลาวเนี่ย ต่อให้พูดชัดไม่ชัดไม่เป็นไรครับ มันไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดเรา มันบ่แม่นภาษาบ้านเกิดเฮา เฮาเว้าไปบ่ต้องอาย คันเฮาอยากคิดจะพัฒนาเจ้าของ เหมือนกับเรียนภาษาอังกฤษคือกัน อยู่ในเมืองนอกเนี่ย เห็นไหม อยู่ในแคนาดาเนี่ย คนอพยพ คนลี้ภัย นักเรียนมาเรียนใหม่ พูดภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ชัดบ้าง ผิดไวยากรณ์บ้าง ผิดนั่นผิดนี่ เขาห้ามบูลลี่กัน ห้าม มีแต่ให้บอกให้สอนกัน ให้กำลังใจกัน เพราะต่างคนก็ต่างมาจากหลากหลายประเทศที่มาเรียนภาษาอังกฤษในเมืองนอก เปรียบเทียบใส่เมืองไทยนะครับ สำหรับผมนี่คือภาษาไทยเนี่ยคือภาษากลางในย่านภูมิภาค นี้นะ หมายถึงในแถบๆ สี่ห้าประเทศ ลาว เขมร พม่า เวียดนาม ในสี่ห้าประเทศเนี่ย คือยังไงถ้าคุณรู้ภาษาไทยยังไงคุณก็ไม่อดตาย คุณไม่ตกรถ คุณไม่ตกเครื่องบิน ผมพูดเลยนะครับ ผมนั่งเครื่องบินมานี่ ในฐานะเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองเนี่ย ในเครื่องบินนี่แบบเหมาลำเลยนะ มีเขมร พม่า ลาว เวียดนามลี้ภัยเหมือนกัน มาในลำเดียวกัน ผ่านกระบวนการของ UNHCR นั่งเครื่องมาด้วยกันเนี่ย สี่ห้าชาติเนี่ย คุยภาษาอังกฤษได้กันสักกี่คน ไม่กี่คน สุดท้ายก็ต้องใช้ภาษาไทยถามกัน อยู่เมืองไทยกี่ปี มาจากประเทศไหน ภาษาไทยทั้งเครื่องบินทั้งลำเลยครับ ภูมิใจเถอะครับว่าเราใช้ภาษาไทยเนี่ย มันคือภาษาที่เปิดกว้าง เราสามารถหางานได้ เราไม่อดตายก็แล้วกันนะ อย่าไปมองเรื่องเล็กๆน้อยๆว่า โอ้ย ลืมชาติลืมกำพืด อย่าไปคิดอย่างนั้น ฝากถึงพี่น้องคนลาวเฮาอยู่ในประเทศไทย อยากเว้าภาษาไทยเว้า คือคนเฮาคันมีความรู้ มีการศึกษาเนี่ย ยังไงมันก็ต้องรักประเทศบ้านเกิดตัวเอง ต่อให้มันพูดภาษาไหน ต่อให้มันไปอยู่ที่ประเทศไหน มันก็ต้องรักบ้านเกิดตัวเอง ถ้าคนมันมีความรู้ มีการศึกษา มันไม่ลืมบ้านเกิดตัวเองหรอก ไม่มีคนประเทศไหนไม่รักประเทศตัวเองครับ ทุกคนครับ จริงไหมครับทุกท่าน ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ